สวยค่ะ นี่นะคะ เราจะพาไปทุ่งนาค่ะ ทุ่งนาบ้านผักผอกค่ะ เราจะไปเก็บอะไรคะ
เก็บลูกตาลบอก
เก็บอะไรคะ ลูกอะไร
ลูกตาล
ลูกตาลใช่ค่ะ เราจะมาทำลูกตาลลอยแก้วเหรอ เอ๊ะ ไม่ใช่ ไปดูก่อนค่ะ อ่า โอ้วัน
มาถึงตรงนี้ยังมองไม่เห็นต้นตาลนะคะ ต้องเดินเท้าต่อไปอีกค่ะ
สอย ต้องสอยต้นตาล ต้องสอยลูกตาล ระวังโดนหัวนะคะ ล้นให้แน่ ล้นให้แน่ค่ะ
ต้องไปเอาเกี่ยวเอา
อย่างว่าอันนี้ไม่ใช่หน่วยเดียว
มันหลายหน่วยแล้วมันเอาหุ่น
โอ้มันเอา
เออ สองก็สองสอง
นี่หน่วยเดียวเหลือหน่วยเดียว
เออ ต้นนั้นต้นเถอะ ต้นนั้นต้นเถอะ
เอาแต่อันพ่อใหญ่
มือว่านแล้วเมื่อกี้เขาเหี่ยข้ามพ่องอยู่
บอก
เออ เขาไปบังเหี่ยข้ามพ่องก็ได้ขันบ่ได้เขาก็ไปบังเหี่ยข้ามพ่องตึงก็ได้ขันมันขันมัน
เออ
เออสองหน่วย แล้วลูกมา
เยี่ยม มาค่ะ ไปขึ้นค่ะ โอ้โอ เคถ่ายไปข้างหน้าอ้าวคุณยายหาย พร้อมไหมคะ อ่าจับกล้องเหมือนเดิมไหมคะ ข้างหน้าด้วยนะลูก
เวลาขึ้นรถปุ้มไม่รู้สึกไม่รู้สึกสบายเพราะว่าเนี่ยค่ะมันไม่ได้ทำงาน
ขาใคร
ค่ะปื้ม
ขาปื้มไม่ได้ทำงานสบายเลย มีอย่างนี้ด้วยเหรอเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าหนองใหญ่ หนองใหญ่หนองใหญ่ เมื่อก่อนเป็นป่านะลูกแถวเนี้ยเมื่อก่อนเป็นป่า
มันจะเป็นป่าน้ำก็เป็นป่าใช่ปะ
ใช่ค่ะในน้ำก็เป็นป่า
แล้วน้ำมา
นี่มาขุดมาขุดเอา ดินมาทำเป็น คูตรงเนี้ย
เหลืองสวยมากค่ะ นี่ลูกตาล นี่หอมมากๆ อันนี้ลูกตาลแล้วก็นี่เขาเรียกว่าเซนเซนตาล จะต้องยี
ได้นะสาวบ้างหันไหมได้ได้ไหม
อ่ะ
เอามามัดละหอยไว้ เอาทบเขาทบเขาทบได้เขาเออสองศีลพ่อเออ นี่น้ำสิไหลอยู่จังซี่
อ๋อน้ำใสๆบ่แม่นน้ำเหลือง
ใช่เออ
บ่หันเหลืองโจกเลย
นี่นี่คือชื่อคือน้ำน้ำขึ้นมันมันสิออกเอาต้องเอาหมอตรงไว้ครับแฝนไว้นี่ก็ได้
โอ้ยมันโยสายอีหลีตัวละนะสาว
โอ้เทียมันสิออกได้ มื้อเช้าบ่แล้วจังสิแขน
ป้าด
แตงกวาแตงกวาแล้วก็ไอ อันนี้ผักอีหยังเนี่ยแม่เขามักเอาใส่ผักอีตู
ผักอีตูใบแมงลักถูกต้องค่ะ
แตงกวา
แตงกวาถูกต้องค่ะ
ผักกะเพรา
ผักกะเพราถูกต้องค่ะ
ผักกะเพรา
ได้ผักกะเพราใบกะเพรา
ไม่ถึง ไม่ถึง แล้วก็ผักอีหยังวะ
อยู่โรงเรียนหามื้อเสร็จพอดี
เขาเอิ้นโตอีหยังก่อนนะบ่าวโต โตต้านบ่นะสาววะบ่แม่นแมงวันใดเพิ่นว่ามันเป็นโตต้าน
กินไหม ว่าเราก็เลี้ยงกันละน้อย เปรี้ยว อืมบ่เปรี้ยวดอก กินไหมอืมพอละพอละโอเค หนวดจะกัน อันนี้กันจับหลังถึงกันน้อยกว่าน้ำตาลดูนี่อันนี้ตั้งสูตรเขาตั้งเขาก็แป้งแต่เมื่อกี้เอแป้งครึ่งกิโลตั้งสามขีดอันเขาแรงมันแป้งหนึ่งกิโลตั้งสี่ขีดนึงนี่เขาใส่ตั้งหลายตั้งหลายแต่ใส่หลายตรงนี้มันสิบ่อันนี้บ่เกี่ยวกันเป็นฟูมันสิบ่อันนี้บ่เกี่ยวกัน
ขนมตาลเขาว่า
เสร็จแล้วยกขึ้นสูงๆ
ค่ะ เฮ้ย
เยอะเกินไปไม่ใช่แล้วโมเมนมันทางไป <laughs>
อะไรเหรอแม่
ออกหมดเลย
น้ำมันไหลเยอะ ดูดิลูกน้ำ